สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พ้อกับซ่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง
พี่น้อง
สบายดีป้าลุง
คือว่าคือกันแท้
บัดนี้ให้สบายดีลุงลุงโดด ดีใจเพื่ออายแฮง
ขอบคุณเอื้อยใจดีเด้อ อยู่ทางเมืองนอก จักเพิ่นฝากอิหยังมาให้ เพิ่นบ่บอก เพิ่นว่าสิพาเซอร์ไพรส์ว่าซั่น
แต่แม่น้องเทนกันมา
แล้วก็
มาเสือ
แล้วก็ยายทั้งอัน
คือกัน
กาฬสินธุ์เด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อยายเด้อ
อ่ะ น้องได้กะเอื้อยก็ดีใจเนาะ มาส่งสอนน้องเปิด แม่
ขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อ แล้วก็ยาย ขอบคุณหลายๆที่เมตตา
แป๊บซี่ แป๊บซี่
ฝากเครื่องฝากของมาให้
ดีใจแล้วว่า แล้วก็ยิ้มไปเปื้อยอยู่แล้วว่า
<laughs> เพิ่นนั่งให้กำลังใจอยู่เตียงพี่น้อง
นั่งเคี้ยวหมากตัวๆอยู่พี่น้องเอ้ย
ดีใจแล้วเนาะ ลูกได้ก็ดีใจนำลูกพี่น้องเอ้ย
โดย เบิ่ง ตั้งกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย
คือของมัน
น้ำระวังตานะครับ
เจน้ำผุผางมานะ
โอ้ย นอนดี อุ้ย อุ้ย
มันก็เสือกันลม กันหนาวอยู่
มาโทนเอื้อย น้องดำนะดีใจแทนก่อนวินนี่อีกเด้อ
เอื้อยอยู่ทางเมืองนอกเนาะ
มันก็เสือกันหนาว
ป้า ตาบ่เนี่ย
เอ้า หน้าก็มาซอยดีใจนะ
แดงอีก
นายเอาไหมนะ
น้องดำว่าตา
เนี่ย เนี่ยเลย
เพิ่นก็บ่เคยเห็น
แนวติดกันห้องน้ำนะบ่จัก แนวติดผนังบ้านบ่จักเอ้ย เหมาะหรือแนวใด
บ้านประตูอยู่เกาะอันนั้น
บ่ได้คือแม่มันนี่
ไกลโพด
อันนี้นะ หรือว่าแนว
เขาก็หอยอัน
อิหยังเฮ้ย
เฮ้ย เฮาอะแนวหอยสบู่บ่
ไม่ตัด
เว้ย ขอโทษเด้อ เฮาก็บ่ฮู้จักเนาะ บ่เคยมีหั้นนะ หรือว่าแนวติดในห้องน้ำนะบ่ แล้วก็ใส่ขันสบู่บ่
บ่จักคือกันเนาะ
บ่เคยมีหั้นนะ
บ่เคยมี บ่เคยเห็น ว่าง่าย
ติดตั้งง่าย
ยังเนาะ
เสือ
เอาแพ้ไว้เขาเห็นแล้ว
แพ้ไว้ดำ
เฮ้ย ผ้าม่าน ติดตั้งผ้าม่าน ค่ะ เด้ ไอ้เสียเอื้อยว่า เอ้า เขาก็เขียนอยู่ คือบ่อ่านวะ
ล้างมา
ไปล้างมา
ขอใช้ช็อกโกแลต
แนวติดตั้งผ้าม่านเลย
เออ
อันนี้มองเหาะ มองมันก็เล็กเนาะ
ฮะ
เอาอันนี้
อันนี้นะ อันนี้ร้อย
เพิ่นว่าเพื่อนก็บ่เคยเห็นเพิ่นว่า
ขนมอันนี้
สิบจัก
ห้าอันพุ้นเด้อ หกอัน
ผ้าม่าน
โอ้
ผ้าม่านห้ำผ้าม่านละซาวหั่นเด้ เห็นบ่เอื้อแล้วกันอันนี้
อืม
ตัวนี้ก็แม่นบ่นี่
มีเล็กน้ำเนี่ยเฮ้ย ป้าตก ใส่เป็นบ่เนาะบัดนี้
อืม
กันโทยมีทึกกันว่าค่ะ
คือ เอื้อยคือมาให้โซ่เทือนอันผ้าม่านน้องชุมเจ้าหั่นนะ มันสิใส่เป็นอยู่
แล้วก็เล็กอันนี้เนาะเฮ้ย
ย่านบ่กล้านอนผ้าม่านมันงามโพดหั่นนะแบบมันอยู่ใน
โอ้จับเลยเนาะ
ร้อย
อ่า
มันสูงเด้อนี่นะ
สูงสูงสูง
หน้าตาอันประตูใหญ่ เขาต้องใส่ใหม่บ่แม่นบ่
ประตู ไม่หูนี่แบบนี่เด้
อืม
อันนี้หน้าต่างบ่เฮ้ย
เบิ่งค่ะ
ก็สิอันเดียวกันนั่นแหละ
อันเดียวกันมาจากป้าโธ่
ดูลาเถอะเนาะ
แป๊บซี่มาพี่เด้อ
บ้านน้อยๆนี่คือหรูหราคือไฮโซแท้เนาะฮะ ประเทศสิกล้าไปนอนนั่นอยู่มาสักคืนหนึ่งแค่นั้นเนี่ย ผ้าม่านมันงามโพดเฮ้ย
คือกันนะแล้วบ่ตัวนี้ก็ได้
อืม
ตัวนี้เด้อค่ะเฮ้ย
ก็สิคือกันมันคือหลายแท้น่ะเฮ้ย
ต้นนั้นยันหน้าตา
คันมันหลายก็ไว้บ้านโนนสูงก็ได้สักพื้นหนึ่ง
อืม คือกัน
ออกก่อนอยากอายคน
คือกันนะ
เนี่ย
ยังก็
อยากอายคน
มึงมีคำว่าอายแม่น้องเทนน่ะหลายแกก็มันกินโลดเดี๋ยวนี้
ปลาอิหยังหามานี่
ขนม
กล่องใหญ่โพด
มันลายแก๊สบ่
จ้าเขากัน
โมย
จ้าจังหวะ
หลาย
ก็หลายและสามอันผมจะนะ
สองสามสามสาม
มันเป็นสามแก๊สนะเฮ้ย
สาม
ร้อย
อืม
ถ้าเจ้ากินขนมมาเลยเจ้ามาเอากล่องมาให้ป้าเด้อสิว่าเชื่อกันหน่อย
เอาเงินทอนนี่ ค่ากล่อง
อืมขนมยังอันนี้เฮ้ย
นี่นี่ แซ่บมันนมมันนี่นะ
เอามาแก้ปวดหัวบ่แม่นแค่นี้
ยัน
เฮ้ย
สามกล่องโอ้ ของเอื้อยใจะดีทางเมืองนอกเด้อ
อีพอกินเลยร้อยหน่อยกล่องมันเชื่อไก่เรียกกล่องมันนะมีคนเตียงกล่องน้อยๆเลย
ฮาโล
ใส่ทุกอย่างได้ไหมใส่
ก็หากรรม
อืมวิตามิน
จะมีให้เท่าแม่ บำรุงเลือด
เพิ่นเอามาให้ย่านี่
อืมยังคือมันนักแท้นี่นะขอบคุณอะไร
สองกล่อง
ขอบคุณหลายๆเลยเด้อ
อืม
ขนมอันนี้
ร้อย
โต
สามปี
น้อยที่ได้ขนมหลายแท้ลูก
อืมคนน่ะ
นะ
ปลาโต
เอาไปกินหน่อยพี่มันกำลังกินหน่อย
ยังอีกนะมันนะปลาหวาน
ปลาหมึก อ่ะยกขึ้นลูกเฮ้ยยกขึ้น
ก็สิไปนอนกินหน่อยหั่นแหละ
แล้วมาเบิ่งกันหน่อยเฮ้ย ว่าผ้าม่านนั้นผ้าม่านสวยๆนะยกแน่
แหม
งามเลิศเลอเปิดเสือเอ้ยเอ้ยโพดโพ
เอาออกข้างที่หนึ่ง
กดแล้ว
ข้างที่หนึ่ง
ใช่ประเทศอยู่ในร้อยกองหนึ่งนะ จะใช้ไฟยุ
ไผว่าซื้อมาตอนนั้นบ่คือว่า
ต้องใส่หนอดมันอันนี้เฮ้ย
กระดงแบบนี้นะ
อืม
นี่นี่เนี่ยบงบวชเนาะ หอยมันกระลูกนี่
มันสิมีไม้ส่ำ
เออกระติ่งมันบ่เนี่ย เนาะ
ด้วยมึง
ประมาณ
สาม
ส่ำแขนเด็กน้อยนี่บ่จัก
บ้านนอกนี่แหละซุมเฮาบ่เคยมีเนาะ
อ่ะ
เขาก็มัดหั้นเด้
เคยเห็นแต่แบบคนรวยๆไหนใส่ผ้าม่านรูด
อ๋อ
เพื่อนเจดอมหั่นเด้ อืม
คือว่าประเทศได้งานขามา
อืม
ซี่ไงมีเครื่องซี่ซี่แล้วก็เอาอันนี้มันใส่
อืม
ตู้กับ
ทั้งพืชนี่จะเป็นโต๊ะอันนี้มีโต๊ะอยู่
แบบนี้กันเดียวกันนี่แหละเนาะ
จะให้ป้าเทนอยู่นี่
อืมคือกัน
ร้อย
ปาด
ไปใช้ป้าเทนอยู่
ครั้งแรกต่อไป
ลาย
คุณละลายเด้อเอื้อเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อร่ำรวยร่ำรวย
จนบอกว่าน้ำป้ายันป้าเอาขนมเพิ่น
ขอบคุณหลายๆเลยเด้อที่เมตตาน้องครอบครัวขอให้อยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บจะได้ความไข่จะ
อีร้อยใส่แม่อยู่
ซื้อผ้าอีเพิ่นว่า
ลง
เฮงเฮง
บ่บอก
ไข่จะมีเฮงๆรวยๆขึ้นกว่าเก่าเด้อเด้อ
รวยรวย
บ่บอกว่าอีหยังเพิ่นว่าซื้อผ้าอีก
เห็นนกเยี่ยงอยู่
อ่าโธ่
แล้วสิเกาะสิแกะกล่องของคุณยายทั้ง
โอ้ย
คุณยายหนูน้อยเนาะเขาเอิ้นเพิ่นป้า ทางกาฬสินธุ์
ใช้ดูตรงอย่างนะ ใส่อยู่ ยังใหญ่
มันก็หักดีเนาะ หนูน้อย
ระวังถือซา
อืมคือจวดลงเลย
ชื่อแล้ว
ตอนโหลดออกนะมันอยู่ในสวนนั่นเนาะแม่ มันก็จิกอิหยังอยู่เนาะ
มันลงไปหลุมบ่จ๊ะ
ฮอดมือเดียวกันบ่หนู
ตอนเดียวกัน
อ่าแต่เขาก็เลยสิแก้พร้อมกันเลย
มาส่งนะผู้หนึ่งวันเสาร์ผู้หนึ่งวันศุกร์
อืม
จริงอันนี้เนาะออกนะ โอ้ย
แกให้ทำ ใส่ดำ
บ้านนาสีดา
อืมไก่ก็อยากได้ของฝาก
มาจองเบิ่ง
เลย
ดับ
ฝากได้
เออ
ดับ ลงไปเบิ่งอันนกเอี้ยงมาดูห่านกมันอยู่หลุมคุณจ้า
อุ้ยน้องดำก็ตื่นเต้นเลยเว้ย
เบิ่งมาก่อนก็ได้มันมียังมีข
ปาด
เอา
นมอยู่
เออนางลงครับ
เบิ่งก่อนมี
นี่บ้าง
อ่าเบิ่งนี่ซื่อแหละ
น้องดำมาตื่นเต้นกว่าน้องมิ้นอีก
มาแม่นน้องดำเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย
ป้าทาง
เดี๋ยวสิว่า
กาฬสินธุ์
ฮะ
ปาด
เอาขอเดี๋ยวประมาณ
พวกอาหารนะมันส่งมาบ่ได้แล้ว
ไป
โตโต
เฟ่
เครือข่ายอาหารทะเลเด้
ปรากฏน้ำ
แล้วก็แป้ง
สวยเนาะ
ขนม โอ
อ้ามันนี่คนไหนแต่แม่เพิ่น
้
ขามน้ำขามตาป้าแท้
มาม่า
ร้อยมาให้คอยนี่กู
ลงทงอีก ป้า เดี๋ยวเห็นถุง
ตาดีขนาด
กระเป๋าโรงเรียน
คุณป้ามาบอกไปเรียน3 เดือนแล้ว
แล้วไร ขอบคุณป้าเด้อ
อ่ะขอบคุณป้าก่อน
ไปเรียนหนังสือสมัยนะ
ขอบคุณยายอีร้อยขอบคุณยายไหม
ขอบคุณหลายๆเด้อยาย
มาดู
ทุ
เร็วๆ
ก่อนแล้ว บ่แม่นว่าบ่เป็น
ว่าน้ำลัง
ป้าสิพาเว้าอยู่
ว่าน้ำลัง ขอบคุณละลายเด้อคุณยาย
เอาไม่วิ่งไม่ลง
เฮ้ยสารผากให้คุณยายขึ้นได้นี่
ไม่
ท่านคุณยายบ่ซื้อซาเล้งให้เด้อ
ขอบคุณอะไรเด้อ
เอ้ย
ขอบคุณอะไรเด้อคุณยาย
คุณยายซื้อซาเล้งให้ได้อค่ะ
มาม่ากระบักลายๆหนึ่ง
เดี๋ยว
ขอบคุณละลายเด้อป้าเด้อ
ขอบคุณอะไรเด้อป้าเด้อสำหรับของฝากมา
คุณหลายเด้อ
นี่พ่อ
ให้ลูกเอ้ยให้ร้านให้น้องเนาะ
ป้าหวาน
เป็นเสือ
โอ้ย เปิดไปเปิดมาให้เป็น
โอ้ยจะได้กระต่าย
ของดี อายก
เป็นนัวสองห่อ หนูน้อยได้กระเป๋าอีน้อยจับกระเป๋าดู
จับกระเป๋า น้องดำจับขนม
เขาได้อันนี้
เออจับไปปลาหมึกน้องดำนี่ไปกินปลาหมึก
ห้าสี่สองสาม เอ้าเกาหัวทางนี้
เพิ่นได้เป็นนัวมาให้
ต้องมาโลแล้วนี่นะ
2 โลพี่น้อง
ดีแล้วจะบ่เปื้อนไปนัวนอนสูง
<laughs> ยังนี่เฮ้ย
ยังปะ
ใส่กรอก
กุนเชียง
ยังบ่ เขาคือบ่เคยเห็น
คุณเชียงไอ้ดามึงอ่านเป็นไหมคุณเชียงสด
เออฉันบ่
เออ
เงี้ยว่าไปซื่อๆกระถือพี่น้องเอ้ย
ถ้ามึงไม่กินไม่เป็นก็ไว้นนสูงนั่นแหละ
ว้า
โอ้ยลูกสาวคอยได้
ด หนูน้อยนะ
ขนม
สัก
พี่น้องเอ้ย
ขาไก่
คุณป้าเอ้ยคนเห็นแต่แม่เพิ่นยันแต่ป้าเอา
อืม
ป้าไม่เอาหรอกจ้ะ
แห้ง
เสืออันนี้
ป้าจะขอแต่แป้งนัวนี่แหละ
ทำไมถึง
โอเคไหม
อย่างอื่นไม่เอาวะ
ป้าบ่ลูก
ให้คุณป้าไหมคะ
บ่
ให้ป้าบ้านนี่ไปนัวนี่
ยังทำนะ ลืมแกะ
บอตัวเสือไปน่ะเสือมันนี่บอ
เชื่อแม่แม่นี่เพิ่นว่า
อ่าเธอ
ราคาตัว 700 บาทเพิ่นว่า
โอ้ยป้า
ว้าสมางามแท้
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าเด้อให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง
ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเด้อป้าเด้อ
หลายเด้อป้า
ลูกค้าบักหน้ากะสิ
เพิ่นพักเองเพิ่นว่าเอ้ย
นี่ไหน
เราขายน่ะตัว700 บาทแล้วว่ะ เฮาบ่เคยได้ใส่เสื้อราคาแพง
เปิดลวดลาย
ครั้งแรก
บ่เคยได้เสื้อใส่เสื้อแพงปานนี้
มีแต่99กับ59
อืม
แต่ก็มือสอง
กระดาษ20 บาท
ป้าบ่ายก็ได้ใส่ น้องน้ำมาดีใจแห้งป้าเอ้ยได้กินปลาหมึกแห้ง
อ่ะขอบคุณนะแม่ดำ
ยิ้มแก้วก็บ่ฮุบ
ขอบคุณอ้าวขอบคุณป้าได้ไหม
ขอบคุณป้า
คุณป้าเด้อ
อ้าว
ขอบคุณป่าเด้อ
เออที่ส่งปลาหมึกมาให้แม่น้องมินนี่เฮาก็ขออันหนึ่งเป็น
ขอบคุณนะ ที่ส่งปลาหมึกมาให้แม่มันนี่
ได้เลย
เฮาก็ขอ
เขากับคอ
อีโดกัน
เฮาบ่เคยกินปลาหมึกนี่
ปีโป้
เขาบ่เคยขอกิน
อ้าวบ่เคยขอกิน
เฮาบ่เคย
บ่ค่อยเคยขอกินยังได้ขออยู่หมอนี่
เฮาบ่เคยกินปลาหมึกแบบนี้บอกป้า
เขาบ่เคยกินปลาหมึกแบบนี้
โอ้ยหนูหน่อยเลยทงกระเป๋าเงียบเลย
อืม
อืม
อยู่เพื่อนกับนี้
โอ้
ไปซื้อหายอยู่เฮือน
ขอบคุณป้านะแม่ลูกขอบคุณนั่นยายไว้
ขอบคุณป้านะ
อ่ะขอบคุณยายแล้วเร็ว
ขอบคุณเด้อคุณยาย
ขาวเราเป็น
เป็นไปยังสิบ่เป็น
เดี๋ยว
ท่านคอยเอาให้ดามมือให้น้องแล้วไหน
เอ๊ะ เดี๋ยวป้าเทนสิพาเว้า
ไปไว้ ขอบคุณคุณป้าหลายๆ เด้อลูกเด้อ
ได้ลูก
เร็ว
จังได๋ก็ขอบคุณทั้งสองท่านเด้อ ที่เมตตาครอบครัว
บายบ่ได้
ของเฮาเนาะ ฝากสิ่งของมาให้ ให้ทั้งสองท่านอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวย
เฮงๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 จ้า
ไก่กันแล้วมันเป็นพระเอกหน้าจออยู่
โอ้ย ไก่ก็พอไก่
ขอบคุณหลายๆ เด้อเอื้อย แล้วก็คุณ
ป้า
ป้าเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืน เฮงๆ รวยๆ ถึงกว่าเก่าเด้อ ทั้งสองท่านเด้อ
ญาติกันบัดนี้
ยุ่งยิงบ่ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าจน บ่สุข
เจ้าได้กินเลยเหรอ
พบกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี
เออ ขอบคุณยายกับป้าค่ะแม่ลอย
ค่ะลูก เจ้าได้ผ้าม่านงามนะหั่นน่ะ
แล้วใส่ขอสีใส่เฮือนข่อยได้นี่
ป้าละลายเด้อ
สั่นน่ะจริงเอาเลย
เออ
กอดแต่กระเป๋าไปละพี่น้อง